สนับสนุนโดย True Move H สี่จี สามจี และ Wi-Fi Corolla Altis ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน
เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจางไปจากใจ
แตงโมนี่ก็ จี๊ดเหมือนกันนะครับ แตงโมนี่เป็น นักร้องหญิงคนหนึ่งซึ่ง ถ้าวันหนึ่งผมมีคอนเสิร์ตของตัวเองสักคอนเสิร์ตหนึ่ง ผมอยากจะเชิญแตงโมมาร้องเพลง แล้วผมจะเล่นกีตาร์กับเขา ผมอยากเอากีตาร์ของผมคุยกับ คุยกับแตงโม
ตอนแรกที่คิดไว้ดนตรีเราจะเปลี่ยนดนตรีก็จะเป็น funky funky disco disco หลายรสมากค่ะ ตอนหลังมีเซอร์ไพรส์อีกอีกอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรัก เธอ ไม่มีวันจาก ไป จากใจ ก็เพราะ เธอ คือลม จะให้ทำเช่นไร ในเมื่อใจยังไม่ลืมภาพเธอ หลับตาครั้งใดยังคงเจอ ภาพเธอ ในใจ เฝ้าคิดถึงเธอ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไร จะได้เจอ เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย แต่จะยากเย็นเพียงไรจะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอ ไม่มีวันจางไปจากใจ ก็เพราะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งจะให้ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะมีแต่เธอ สวัสดีค่ะ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจางไปจากใจ ก็เพราะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งจะไม่ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะมีแต่เธอ
มา battle กับว่านในเพลงเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ก็ตื่นเต้นนะแบบเราได้ร้องเพลงกับแชมป์ด้วยอะพี่เขาคือคนตัวผอมๆคนหนึ่งที่มีพลังเยอะมาก
เป็นเพลงร็อกด้วยอะไรเงี้ยทีนี้มาร้องกับว่านเนี่ยว่านก็จะเป็น นักร้องสายแบบสายพลังเราก็จะพยายามแบบเหมือนแบบ battle กันอะไรเงี้ย
รู้สึกดีใจนะครับที่เขาสองคนได้มาเจอกันคือเขามีความเป็นมืออาชีพมีความเป็น rocker มีความเป็น inner อะไรของเขาไม่รู้อะอยู่ในอยู่อยู่ในตัวของเขาอะนะ
สงกรานต์นี่ก็ เขาคงผ่านอะไรมาเยอะ สองปีที่ผ่านมาทำให้เขาสื่อสารมากขึ้นตอนนี้เขาก็น่ารักมากเลยบนเวทีครับ
สงกรานต์เหมือนเหมือนว่านที่เป็นผู้ชายแต่ว่านเหมือนสงกรานต์ที่เป็นผู้หญิงแล้วมาเจอกันอันนี้ผมว่าน่าสนใจ
ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยเก่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา
ขอแค่มีแต่เธอแต่เธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา มีแต่เธอก็ลืมความเหงา นั้นก็พอแล้ว สิ่งใด ดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้า ไป ไม่ขอยืดยื้อให้ในใจฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ขอเสียงดังๆสักหนึ่งครั้งได้ไหมครับ ขอบคุณมากเลยครับผม ช่วยกันร้องด้วยนะฮะ สิ่งใด ดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอ ยืดยื้อให้ในใจฉันขอเธอคนเดียว ด้านขวาว่าไง โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะเข้า มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ อ่ะเธอใจจริงแท้และมีความหมาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม พร้อมกันทั้งหมด โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคย และมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ ดังๆเธอใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เธอใจจริงแท้และมีความรักให้ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ขอเสียงดังๆอีกสักหนึ่งรอบหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับ
ก็คอนเสิร์ตครั้งนี้บิวก็ร้องเพลงกับพี่อ้อยนะครับซีซั่นสี่นะครับครั้งแรกที่เจอพี่อ้อยนี่ก็แบบว่า ตื่นเต้นแล้วนะครับพี่อ้อยเป็นศิลปินรุ่นใหญ่นักร้องรุ่นใหญ่ด้วยนะครับเราก็แบบว่าเฮ้ยเราจะร้องได้ดีไหมแต่ก็โชคดีที่แบบพี่แกก็น่ารักด้วยเป็นกันเองง่ายๆครับ
คือเราดูในทีวีน้องบิวเขาจะเป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ย inner แรงอ่ะ น้องก็เจ๋งอ่ะเสียงสูงปี๊ดเลยอ่ะ
ที่โลกรักความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วย
ไม่รู้จะพูดถึงอะไรเกี่ยวกับบิวซึ่ง มันเป็นไม่มันไม่ใช่คนธรรมดามันมัน มันก็เป็นอะไรที่เราคาดเดาไม่ได้ว่าบิวจะร้องอะไรออกมาแล้วยิ่งมามาร้องกับสาว เพื่อชีวิตคนสองคนที่เป็น rare item นะครับตัวละครลับที่โผล่กันออกมานี่ผมว่ามัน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 น่าสนใจมากๆ
สำหรับพี่อ้อยเขาอินกับสิ่งที่เขาร้องออกมาแล้วก็ คนแบบนี้ผมว่าร้องเพลงอะไรก็เพราะครับพี่อ้อยเนี่ย
ที่ที่เรารู้สึกว่าเพลงนี้มันพิเศษ ก็คือเป็นเพลงที่ ทำให้ทุกคนที่กำลังหมดหวังกลับมามีความหวังเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนะยังมีเพื่อนๆยังมีครอบครัวที่ยังรอเราอยู่แล้วแบบว่าเรายังมีกำลังใจตรงเนี้ยนะครับพาให้เราเดินไปได้อีกนะ
ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตมันมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันทาง ใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครน้องขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิตที่มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครน้อง ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก กำลังใจ จากใครน้องขอเป็นทางให้ฉันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครน้องขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก กำลังใจ จาก ใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้ากว้างไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดิน แห้ง
ขอขอบคุณนะครับกำลังใจจากแฟนๆ The Voice ทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากๆที่ให้ที่มาร่วมให้กำลังใจพวกเรานะครับอย่าลืมสนับสนุนกันต่อไปขอบคุณมากครับ
สิ่งหนึ่งที่เราอยากได้นั่นก็คือโอกาสที่ทุกท่านจะให้
ผมเชื่อว่า โค้ชทุกๆคนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับยังไงก็ เป็นแฟน The Voice ต่อไปสนับสนุน The Voice ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
และสำหรับแฟนรายการ The Voice Thailand สามารถติดตามผลงานและอัปเดตข่าวสารของเหล่าเสียงจริงตัวจริงได้ทุกซีซั่นที่ YouTube เสียงจริงตัวจริง Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กำลังใจ จาก